สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะกับ อี พี ลองของค่ะ เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์แป๊บหนึ่งมีคนบอกว่าอยากให้ลองปืนใหญ่ข้าวโพดนะคะ ความจริงอันเนี้ยรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ผ่านนะคะ เพราะว่าเออปืนข้าวโพดอ่ะยิงมันยิงตายหมดเลยอ่ะและอีกอย่างหนึ่งคือขี้เกียจมานั่งนั่งยิงอะ <laughs> อยากได้อะไรที่มัน auto นะคะ วางเสร็จปุ๊บยิง auto นะคะ ดังนั้นขอผ่านก่อนนะคะ ปืนใหญ่ข้าวโพด ตัวยิงสามหัวเก้าร้อยตัวนะคะ บอกเลยนะคะ แค่สองร้อยตัวเกมดับแล้วค่ะ เอออะไรสองร้อยตัวไม่ได้ละอะไรเกินสองร้อยตัวไม่เอา เต็มที่นะคะ ไม่เกินร้อยตัวละกันข้าวโพดระเบิดขอข้ามนะขี้เกียจนั่งยิงนะคะ เพราะเราเร่งเวลาไงทุกคนพอเร่งเวลาแล้วแบบเราจะยิงไม่ทัน ขอถั่วสามหัวห้าสิบตัวกับตอไม้ไฟหน่อยอ่ะอันนี้จัดได้ อันนี้จัดได้งั้นรอแป๊บหนึ่งค่ะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าไฟมาไฟมา โอเคเมื่อกี้เล่นเร็วไปหน่อย อ่ะ นี่นะคะ ตามที่ขอนะคะ เมื่อกี้อาจจะโดนกินไปหน่อย เพราะว่าโดนไอตัวพื้นไป แต่ว่าเราก็ไม่ใส่เพิ่มนะคะ อ่ะ เร่งเวลาแล้วค่ะ ไม่สร้างอะไรแหละ โอ้ สวยงาม ภาพนี้โคตรสวย เรามาดูกันนะคะ ว่าอยู่ได้ถึงกี่ flag ตอนนี้ flag ที่ห้าแล้วนะคะ flag หนึ่งก็เท่ากับเอ่อชูธงมาหนึ่งครั้งนะ อ่ะ โอเค คิดว่าน่าจะตายเพราะด่านน้ำนะคะ เออ ตัวเนี้ยน่าจะตายเพราะด่านน้ำ ตัวดำน้ำมาโผล่หัว เอ้ย มันโผล่หัวแทบนิดเดียวเองนะ โผล่หัวปุ๊บตายเลย ดูดิ ฮึบ เฮ้ย แต่มีเสียงกินอยู่ มีเสียงกินอยู่ มีแนวโน้มอาจจะโดนทุกคน อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะคะ ว่าให้มาแค่นี้ค่ะ ตอนนี้แฟกแปดแล้วค่ะ แฟกเก้าแล้วค่ะ ยังง่ายอยู่เว้ย ยังไหวอยู่ แฟกสิบแล้วค่ะ ยังโหดทุกคน ยังโหด อ้าว ตอนแรกนึกว่าจะตายจากน้ำนะคะ ตายจากบอลลูนทุกคน จบกันค่ะ ได้แค่สิบเอ็ดแฟกเท่านั้น โอเคจบมาดูคนต่อไป Cattail หนึ่งร้อยตัวกับ Zomboss ยี่สิบตัว เดี๋ยวนะ <laughs> Zomboss ฉันฉัน respawn ได้ด้วยเหรอ แป๊บหนึ่งอ่ะ Cattail นะคะหนึ่งร้อยตัวเรียบร้อยแล้ว ต่อไป Zomboss ยี่สิบตัวใช่ป่ะยี่สิบตัว งั้นก็เป็นแถวละห้าตัวละกัน อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้า เก้าแล้วก็ อ้าว ใส่ไปเก้าตัว ซอมบอส โปรแกรมเด้งแล้วค่ะ <laughs> จบกันค่ะ ตัวขว้างแตงโมสามสิบตัวทุกแถวในโหมด Endless สามอีกแล้ว ทุกแถวอีกแล้ว ไม่น่าพอนะทุกคน เอาแค่สามสิบตัวพอได้ไหม เอาแถวละ เอาแถวละสิบตัวได้ไหม เออ แถวละสิบตัวพอทำได้นะ อ่ะ เดี๋ยวทำ Winter Melon นะคะ ให้ทุกแถวเลย แถว ให้แถวละสิบตัวละกันนะ อ่ะ อย่างละสิบตัวนะคะ ทั้งหมดมีกี่ตัวเนี่ย สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ มีหกสิบตัวนะคะ มา ลองเร่งดู แป๊บหนึ่ง อ่ะ เร่งเวลากันค่ะ เลเวลห้าเลย มันก็โหดอยู่ สองแฟลกเรียบร้อย ไป สี่แฟกเรียบร้อยค่ะ รอบละสองแฟกนะทุกคน หกแฟกเรียบร้อยค่ะ แทบไม่ได้เดินมาข้างหน้าเลยทุกคน โอ้โหดอยู่ โหดอยู่ ตัวนี้โหดอยู่ แปดแฟกเรียบร้อย รอบนี้มีกากระทั่วด้วยทุกคน อ้าว ทีนี้นะคะ รอบนี้มีตัวขุดข้างหลังนะคะ น่าจะจบเพราะไอ้ตัวนี้แหละทุกคน มาดู นั่นไง นั่นไง มันขุดแล้ว มันกินแล้ว มันไล่กินแล้ว จบแล้วค่ะ เกมนี้จบแล้ว เรียบร้อยค่ะ จบที่แฟกสิบเอ็ดค่ะ กับ Watermelon นะคะ เพราะว่ามันไม่มีตัวกิน อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวสิบเอ็ดยังอยู่นะ อยู่เพราะรอ mover นะทุกคน แต่ว่ายังไงก็ด่านต่อไปก็น่าจะจบทุกคน เออ เนี่ย <laughs> อาเชิญเข้าบ้านจ้า เชิญจ้า เรียบร้อยค่ะ ได้สิบสองแฟลกนะคะ โอเค วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวไล่ดูละกัน ว่ามีอะไรทำได้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมนะจ๊ะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะไปลองหาวิธีที่ทำ Plants versus สองมาด้วยนะ เพราะว่าภาคสองเนี่ยน่าสนใจ แต่ว่าไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ อ่ะ โอเค ใครมีลิงก์บอกละกัน อ้าว งั้นวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย